ตัวนี้ดิบตัวนี้ดิบดิบ เอามันคือบ่แดงเนาะคือบ่มีเดือดบ่
มาพี่น้องมา
มาพี่น้องมามาแซ่บแซ่บแซ่บ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายพบกันเช่นเก่าเช่นเคยแล้วกับช่องสาวม่วนชวนยิ้ม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาอันกินนะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันนะพี่น้องเนาะกินข้าวกับ ก้อยเนาะก้อยเนื้อก้อยขมๆต้มร้อนๆ มาซดนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปไปมากินนำกันมามามา ไปรับชมวิธีการเฮ็ดกันเลยเนาะ ไปกันเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อนี้ไปตลาดมาเนาะพี่น้องเนาะไปซื้อเนื้อ สดๆ ไปใหม่ๆพี่น้องเอ้ยไปนั่งเฝ้าเอา <laughs> อิหยังแหน่ก็แนะนำนี่สิอิหยังนี่คืออีหยังนี่
ตับ
โอ้จะเป็นงามพี่น้องเอ้ยเนียนแล้วๆอยู่ <laughs> โอ้
3,000 กีบ
เฮ็ดจังได๋กินนี่
ดาบไปเนาะ
พุ่นน่ะแดงใจวายเด้ ชุดก้อยเนาะนี่เนาะ ของมา ตัวนี้มีหยังนี่ ตัวนี้ชุดต้ม ใช่ป่ะเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เที่ยวสร้างที่เสียมาใส่ โอ้ ปาด อีหยังมันหยังแหน่อีหยังนี่ของต้มมันมีหยังแหน่นี่ มีครบบ่ล่ะของต้มน่ะ
ครบข้างในทำดาบก็มี ใส่
สดใหม่ๆเลย อู้ใส่ก็มี ใหม่สมมาไปนั่งเฝ้าดิเนาะ ไปนั่งเฝ้าเขาขายใหม่ๆพี่น้องเอ้ย บอนซ่อนหยังสอนซ่อนในตับดอกพี่น้องเอ้ย อุ้ย ซอยจุคักเลย แซ่บแซ่บแซ่บ มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะขั้นตอนการก้อยเนาะ โอ้ ต้มบ่บัดนี้ต้มต้มเอาหยังใส่นี่
เพีย
โอ้เพีย ขมขม ใส่ลงไป ขมลำพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อันยังดอกมานี่ โอ้อันนี้เกินยังนี่ดำดำดำ เอาใส่ลงก่อน โอ้ยใส่พี่น้องเอ้ยตอนสอนเนาะ แบบบ้านเขาเลยนะ ใหม่ๆสดๆนี่หัวบานเนาะบ่หัวบานบ่
บ่บา
เต็มหม้อ นั่นน่ะ พดพดบัดนี้
ธรรมดาธรรมดา
มันธรรมดา เอาปั๊มมาปิดไว้อีกจัก3 นาทีจังเอาออกมา ก้อยแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้
อืม
โอ้ ไอ้เส้นละเขามานะ
อืม
มันจะขี่ยังนอนเขาหาดำเลยนะ โอ้ย มันยาก
อ๋อ
ก็กินได้ตับ
หืมจำเจียวเหรอ จะสิกินบ่
ข้างหน้าก่อน
หืม
ข้างหน้าพอขั้วพี่น้องเอ้ย
มาปั่นกันจากมาปั่นเดี๋ยวครับ จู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 
โอ้ยประจุประจียังล่ะ
ฮะ จูเจียวนะ
ปั่นอีหยังค่ะ มันนอนจังได๋คือว่ามันนอนมันคือบ่
เขาอีก ยัดอย่างเดียวพี่น้อง
โอ้ก้อยก็มีจำจูน้ำ
อืมจำจุจักหน่อย
จำแนว
พอมีแห้ง
โอ้ย อันนี้คือก้อยนะพี่น้องเนาะเสร็จชิ้นเฮา
ที่เห็ดไฟไฟ
ก้อย เครื่องในโอ้เอาไปครับถ่ายเบิ่งขั้นตอนการก้อยนะพี่น้องเนาะ
ความไวไวบ่
ช่วงก้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืม
ผู้กับขัวบ้านเฮาขัวดำหน่อย
มันก็เริ่มใส่เกลือแล้ว อึบ เรียบร้อย
ถ่าย ต้องหอมใส่แล้วคน
มา
พร้อมเสิร์ฟบัดนี้เอาจารย์มาเสิร์ฟบัดนี้โอ้ยจวดบัดนี้ เริ่มหนาพอครัวเฮา ยังไม่นอนเลย ไปขางัวเต็กเด็กก่อน เอาเบิ่งชิมเบิ่งแซ่บบ่ สโลว์น้ำนะ แซ่บบ่
โอ้ จำจำ
ขมลำๆเนาะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เอาไว้ดู
ชดกัน
หมอก็ดีเด้
ขัวพี่น้องขัวขัวบ่กิน ซุกมันสิหน้าตาแนวนี้เนาะซุกเนาะ พักบ่ น้ำ ตัวนี้ดิบตัวนี้ดิบดิบ เอามันคือบ่แดงเนาะ คือบ่มีเลือดบ่
เอาไปใส่ดิ
โอ้เขาไปดาบเลือด
มาพี่น้องมา
มาพี่น้องมามาแซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ ได้ขนาด
มันเมื่อกี้ยังบ่กินอยู่
มึงอะสาวโอ้เจ็บขนาดสาวอะ
เอาโลดแล้ว
กินเลยเราพักกินเบิด
แป๊บซี่ผู้ใด กินมาได้จะเอาเหล้าใส่ ว่าจะเอาเหล้าใส่ แล้วเปรี้ยวเลย ดิ เดี๋ยวเนาะ บ่เผ็ด ไม่มีเลยบ่ นี่ บ่แซ่บบ่เผ็ด เขาไม่ เขาไม่อะไรนั่น อะไรบ่
ไปมาเหนียว เขาเย็นสั่น เย็นสั่น
ใช่ยัง ใช่เลย ใช่เลย
มันไง
มันมีไง แล้วมันขึ้นเขาเลย อยู่ใน3 ปีเราไม่ ไม่จะไปเลยเขา
<laughs>
หนองมันก็สิบ่จัก นะ มันก็สิบ่จักนะเขามันเป็นยังไง คนบ่หลงก็ได้จ้ะ เหนียว กินกินจำยา
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกันเด้อมามากินนำกัน ไปเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวม่วนในคลิปต่อไปเนาะ.